ปั๊มน้ำ mitsubishi สามนิ้วสามแรง เปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนซีลเปลี่ยนฝาหลังเปลี่ยนใบพัด เปลี่ยนฝาครอบสายไฟเปลี่ยนคอ คอปั๊ม หลายเรื่องทำตรงนี้ให้แตก และพวกนี้ก็จะถอดง่ายออกครับ สภาพนี้ถ้าเผาไงก็ไม่ออกเผาก็จับเสียเวลาครับ แหว่งแล้วครับ อย่างอื่นก็ออกแล้วแน่ ครับ ผ่านแล้วหนึ่ง อย่างนี้ต้องใส่ต้อง ทุบ เกลียวชำรุดนิดหน่อยตรงนี้ ครับเกลียวชำรุดนิดหน่อยเองครับนี่ เดี๋ยวไฟเป่าไล่ความสวยงาม ไล่เกลียวครับ แล้วก็เทปพันเกลียวจะได้หายไป เราจะได้เห็นเกลียวชัดๆ ความลึกของเกลียวเดี๋ยวพัน น่าใช้ได้แล้วครับนี่ หมุนลองเกลียวครับ ยกเข้ายกออก ให้เกลียวมัน เข้าได้ง่ายๆเดี๋ยวเราก็เทปพันเกลียว ช่วยอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เอามันถึงก็เอาเกลียวล้างเกลียว เผาครับเผา ไม่รู้จะเผาเผาหมดหรือเปล่า ให้น็อตออก ครับหัวต่อสายไฟสีดำ ข้างบนนี่อันนี้ใกล้กันนะครับสีขาว สีแดงอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนู้น เราจะรื้อตรงนี้ทิ้ง เปลี่ยนฝาครอบใหม่ สังเกตให้ดีต้องทำ นี่ครับปั๊มน้ำ mitsubishi สีเหลืองนะครับนี่ รุ่นนี้ล่องโตครับ ล่องโตกว่ารุ่นเก่า รุ่นเก่าจะใส่ลวดเบอร์ยี่สิบเอ็ดครึ่งสองเส้นคู่ รุ่นใหม่นี่สามารถ ใส่ได้โตกว่าเดิมโดยใช้เบอร์ยี่สิบเอ็ดสองเส้นคู่ นี่ครับเคล็ดลับของผมก็คือแหวนสปริงนี่บางคนคิดว่าไม่สำคัญนะครับแต่ผมคิดว่าสำคัญครับเพราะทำให้เวลาหมุนครับแกนจะขยับพอขยับครับซีลก็ขยับด้วย ทำให้ซีลทนครับครับนี่ครับไม่มีก็ต้องต่ออย่างนี้นะครับ ด้านนู้นเป็นเกลียวมิลด้านนี้เป็นมิลหยาบนะครับ ตรงนี้ทุบสหัวบานเลย แบบนี้ครับ ครับ หมุนฝืดๆอย่างนี้ถือว่าใช้ได้ครับแต่ต้องไม่ฝืดมาก ตรงนี้เอาออกยังไงครับ อย่างนี้เลย นี่ครับเอาอย่างนี้เลยครับ แตกแล้วครับ นี่ครับเราใส่น็อต ไปก่อนสามตัวนะครับ แล้วก็หมุน หมุนด้านบนนี่ดู เพื่อจะดูว่าใบพัด ใบพัด ใบพัดรีดน้ำอันนี้ใบพัดพัดลมนะครับใบพัด ใบพัดวิดน้ำจะอยู่ใต้นี้ครับในกระเพาะน้ำนี่ดูซิว่ามันติดอะไรไหม ถ้าไม่ติด ก็ประกอบได้เต็มที่ประกอบหมดเลยครับ ถ้าติดปุ๊บเราก็ต้องถอดออกมาเพื่อจะ เจียอันนั้นออกดูว่าจะ ติดมากติดน้อยขนาดไหน